สวัสดีครับ 674 วันสงครามยูเครน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยูเครนเนี่ยลุ้นหลายอย่าง เรื่องงบช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาก็ต้องลุ้น เรื่อง F16 ก็ต้องลุ้น ว่าจะมาช่วยเปลี่ยนเกมให้กับยูเครนนี้ได้หรือไม่ เราก็ไม่รู้ว่ายูเครนเนี่ยเตรียมพร้อมในการใช้งาน F16 ไว้ขนาดไหน และยูเครนจะได้ F16 ช่วงใด เรื่อง F16 รัสเซียก็ต้องลุ้นนี้ไปด้วย เพราะว่าถ้ายูเครนได้ F16 มาจะไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับยูเครน รัสเซียก็ต้องหาทางรับมือนะครับ รัสเซียคงไม่คิดว่าเครื่องบินของรัสเซียนี่เหนือกว่า เพราะผลงานที่ผ่านมาของเครื่องบินรัสเซียในยูเครนเอาไปคุยให้ใครฟังนี่ไม่ได้ รัสเซียจึงออกลูกโวยวายตั้งแต่รู้ว่ายูเครนเนี่ยจะได้ F16 ต้องยอมรับว่ารัสเซียเป็นกังวลกับ F16 นี้เป็นอย่างยิ่ง เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ674 วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียโจมตีเมืองเคอร์ซอนทำให้ชาวประมง2คนนี้เสียชีวิต และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปอีก 5 รายในการโจมตีในครั้งนี้ ยูเครนนี่กล่าวว่าได้สกัดโดรนชาฮิด136 ได้ 7 ลำ จากที่รัสเซียส่งมาทั้งหมด 8 ลำ ในภาคกลางและก็ภาคใต้ของยูเครนนะครับ เรื่องโดรนเนี่ยแม้รัสเซียรู้ว่าส่งมาโดรนจะถูกสกัดได้ แต่รัสเซียก็ส่งมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีทางเลือกก็เป็นไปได้เพราะว่าขีปนาวุธรัสเซียก็มีไม่มากแล้ว ตอนนี้รัสเซียก็ทำได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเสนอให้ยึดทรัพย์สินของรัสเซียมูลค่า 300,000 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 10 ล้าน5แสนล้านบาท อันนี้ถ้าพูดเป็นแบบทศนิยมก็จะเป็น 10.5 ล้านล้านบาท ซึ่งก็เป็นการเสนอต่อกลุ่ม G7 ถ้ายึดได้นะครับ ก็คงเอามาใช้ได้ยาก เพราะว่ามันมีกฎหมายจำกัดไว้อยู่ เพียงแต่เป็นการป้องกันไม่ให้รัสเซียเนี่ยเข้าถึงเงินเหล่านี้ ส่วนรัสเซียเองสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่ามีปัญหาแน่นอน แต่รัสเซียยังไม่แสดงอาการในตอนนี้ แต่ว่าแอดมินคิดว่ารัสเซียเนี่ยมีเงินพอแล้วครับที่จะทำสงครามต่อไปได้อีกสักระยะ แต่ว่าอาการก็จะสาหัสนี้เช่นกัน มีผู้ชมหลายคนเนี่ยอยากทราบว่าตอนนี้รถถัง Leopard abrams นี่เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ค่อยมีข่าวนี้มากนัก ยูเครนก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่ว่ามีการปรับแผน เราจึงไม่ได้ยินข่าวนี้มากนัก แต่ก็มีรายงานว่ารถถัง Leopard2A6 สามารถทนต่อขีปนาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซียได้พลรถถังไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับ เรื่องนี้ทหารยูเครนนี้เล่าว่ารถถัง Leopard2A6 เนี่ยถูกโจมตีทางด้านหน้าด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังของรัสเซีย แต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่สามารถเจาะเกราะของ leopard ได้ทำให้ยูเครนนะครับมั่นใจในรถถัง Leopard2A6 นี้มากขึ้น ปัจจุบันยูเครนได้ Leopard2A6 จากเยอรมันนี่14 คัน จากโปรตุเกส 3 คันเยอรมันจะเพิ่มให้อีก 4 คันเป็น 18 คันนะครับ สวีเดนจะให้ Leopard2A6 อีก 10 คัน โปรตุเกสให้ Leopard2A4 มา สเปนได้ 6 คันนะครับ แคนาดาอีก 8 คัน เราคงไม่เห็นมากนักในตอนนี้ เพราะว่าพื้นเริ่มอ่อนจากหิมะตก เราคงรอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า รถถังก็ยังจำเป็นต่อยูเครนอยู่นะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 357,520 นาย เพิ่มขึ้น 850 นายในวันนี้ก็เกินค่าเฉลี่ยต่อวันอยู่นะครับ รถถัง 5,953 เพิ่มขึ้น 13 รถยานเกราะ 11,033 เพิ่มขึ้น 18 ปืนใหญ่ 8,417 เพิ่มขึ้น 26 จรวดหลายลำกล้อง 938 เพิ่มขึ้น 3 นะครับ ระบบป้องกัน 620 เพิ่มขึ้น 3 โดรน 6,539 เพิ่มขึ้น 36 เครื่องบิน 329 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 1,620 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 23 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 11,215 เพิ่มขึ้น 35 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,254 เพิ่มขึ้น 7 นะครับ